เจอทีมแบบ หมดเลยนะเปลี่ยนเอา
แบบโอ้โหเฮียเฟเรนี่ไอสัตว์
แต่นี่ก็ป่วย
ใครเล่นแทนได้บ้างวะไอเอาวาเลนเซียเข้ามาเล่นแทนเนี่ยวาเลนเซีย เอาไป
เรื่องปีกนะ
เออมึงเชื่อกูดิเอาวาเลนเซียมาเล่นแทนเฟเรนี่ โอ้โหเอ้ยเฮียไม่ไหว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 วิดิก
ปีกแท้เลย
วิดิกวิดิกวิดิกเอเนย่าวิดิก วิดิกอะ
ก็ฟิวบาร์เลยวะเจ๊ก็ฟิวบาร์
เออโกซิวาก็ได้สัตว์มันช้าเฮีย
เจ๊ก็ฟิวบาร์เดียวนะเว้ย
เออมึงเอาเข้ามา เออ
แม่งเจอ ข้าประสาท ผมเรื่องเขาอยู่
โอ้ยแค่นี้ก็เหลือแดกแล้วไอ้เหี้ย
Se verán las caras Valencia y Manchester United.
บิ๊กเริ่มมาบิ๊ก
ยังไม่บอกกู นี่ทิมแม่งไปดิสัตว์ เออ มา
ไปดิ
ไปเองเลยไม่ทันไม่ทันแล้วไปเองเลย ไปเองเลยไม่ทันแล้วโอ้โหไอ้สัตว์บอกให้ไปเองเลย
เห็นมันวิ่งจะสแกนแล้วไง
สลาตันนั่นวิ่งช้า มันแข็งเดียวปะ
ทีมไม่ดี อาบ้าน
โยก โอ้โหเฮีย
เหยียบแม่งเลยค่ะ
ทิมเลย
ดูหัว
โอ้โหเกือบสวยอ้าวยังไม่โดนอีกเกือบแล้ว เฮ้ยแม่งเล่นใช้ได้อยู่กูบอกไว้ก่อน กูปิดให้ <laughs> เอา
เข้ามาซะเร็วเลยเหี้ย แต่ตั้งตัวเลย ต้องเตะทิ้งออกไป
มาโอ้โหยายายา
มันได้บอลแล้วมันจะรับนะ
เสี่ยวเข้าไปเด็กเข้าไปเด็กกูปิดนี่เอง ปิดไอ้เหี้ยนี่เองไอ้สัตว์ แดกกูได้ สลาตันนะเฮ้ย บน
ยกไปเลย
โอ้โหเฮียบอกให้เปิด
ไกลเลยแบบ ยกไกลแม่
โคยถอกเลย ถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปนิดนึง เออถอยหลังไปเออไอ้เฮียไม่ถึงไอ้สัตว์ อ้าว
แทงคิวหีเป็นแม่ ด่าหลบแล้วนะ อยากเล่นก็ไม่บอก
มา ไปแล้ว
ยกไปดิ
สัตว์ทั้งโขก อยากรู้ยังทำไมถึงให้เอาสลาตันไปตรงกลางนะครับ ฮึบฮึบฮึบไป สลาตันอยู่นี่ใส่โอ้โหไอ้เหี้ยหลอดไอ้สัตว์
แม่กดเลยเนี่ย
มึงไม่กดขึ้นด้วยอ่ะ
กดแล้วไม่ไปอ่ะ
กูไง ถ้าเมื่อกี้กดขึ้นแล้วก็ W มานะเรียบร้อยเลย
แต่เมื่อกี้กูเมินเลยสัตว์แม่งอะไรก็ไม่รู้
ตัดไทโกซิวะ
ตีหมูเปียวอะเนาะ
El árbitro indica que se añadirá un minuto de descuento.
สัตว์เบียดเข้าไปดิ เบียดเข้าไปดิสัตว์เบียดเข้าไปดิ ไป
Y vamos a aprovechar este momento para dar las gracias al patrocinador del partido de hoy,
ยาวๆ ไปข้างหลังแล้วเร็วกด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  เวลาน้อยเร็วกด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 ไอ้สัตว์กด
Llévela a la chocita.
เวลามีน้อย ส่งเน่ร้อนโอ้โหช้าอย่างเงี้ย เร็วเดี๋ยวไม่ทัน แม่ สัตว์ นี่ไงสัตว์นี่ไง
จะแหวกสี่
ลุยลุยลุยสัตว์สายลุย
อยู่นี่นะมึงปลานะแต่ไม่คนเล็กสี่เลยนะ แหวกนะ
อะไรของมึงเนี่ย
คือมันตอบต้นไงไม่ตอบไงประเด็น แม่งคือมันแหวกกลับไปเฉยเลย
นี่ไงสัตว์ มา วิ่งมา
Damas y caballeros,
ลุยเข้าไปได้
les informamos que los baños del
ไม่น่ารีบยิงเลยแสบ
no están abiertos en este momento. Repito,
โอ้โหมิสซี่มันตัวกระจิ๊ดนึงมันหนีได้โอ้โหหนีสบายเลยเนี่ย
Todos los
เผื่อได้จุดโทษด้วยเมื่อกี้
siguen disponibles. Sentimos las molestias.
สัตว์
ใครเดินมาไหนใครเดินมาเยี่ยแม่
เรียบร้อยค่ะ เอ้า
อ๋อ เดียว
สลาตันมา ไปอ้าว
ตั้งบอกตั้งเลยยิงไม่ไหว
ว่าเดี๋ยวตอนนี้ได้ยิงเข้าประตูตัวเองไอ้สัตว์เดี๋ยวกัน
เฮ้ย
มันเล่นดีเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยสองตัวเหี้ยมันไม่เล่นมั่ว ไปดิไม่วิ่งอ่ะอ้าวงา
อีกนิดนึงตรงหน้าเลย
มา
ใบแดงเลย
ใบแดงเหี้ยแล้วใบแดงมันเรียกมาให้ได้สัตว์
ใครยิง
ส่ง กด Q แล้วก็ S อ่ะกดเอ้ยเอาแบบเมื่อกี้จะกด QS ดิ เอายังไม่มึงส่งเลยไอสัตว์ช้าละ QS แค่นั้นแหละไอสัตว์ นี่โยกระกำ ได้ สัตว์ นี่เดี๋ยวกูสอนจะคิดโนยิงอ่ะเดี๋ยวสอนไอสัตว์ เดี๋ยวสอน แน่คนละเหลี่ยมเลย
เป็นอะไร ยิงไม่ได้วะไอ้สัสแม่เอ้ยไปละ
มา มาดิส่งมาดิ
นี่เนี่ย
คุยโคตรมั่วเลยหลอนอะไรของมึงเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้า นี่ไงสัตว์คุยโคตรมั่วเลยมึงนี่แม่ง
แม่คือมันมีตัวกูหลายตัวเกินไงใช่ปะ ที่กูได้3ตัวได้มันกูเลย นึกว่าเป็นตัวมึงกูเลยกด
กด ESC เร็วเร็วเร็วเวลามีน้อย
อยู่ดีมันเป็นสีเขียวเฉยเลย3ตัวเลย กูเลยต้องกดอีกแย่งอีก
เร็ว54แล้วเหลือไม่ทัน
กูจับเหยียบกูแบบนี้เนี่ยแย่งบอลแบบโหดมาก
นี่ไงสัตว์
แรก
แต่ถ้าเสมอนะ กูว่าแล้ว
นี่นะ
สัตว์ เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันโหแม่งดีดาว่ะไอสัตว์เอ้ย
พวกมันไหนพวกมันต้องกดไม่ใช่แค่กด
เรากดรัวๆไว้ก่อนเลยกูกดรัวๆอย่างเดียวอะไม่สนอะ รีบไอสัตว์ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวพี่เว็บบ่นกูอีก
เฮ้ยเกือบ
กด
ทีนี้แม่งก็ดูอย่างเลย สงสัยมันรู้ว่าเรารีบมั้ง
เย็ดแม่กูว่าแล้วไอสัตว์ กูว่าแล้วเลยนัญญาวิดิก
ยอมปะ
กดเถอะครับยอมเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออยอมเลยก็ได้มา
รู้วะ
ยอม
ยอมยอม แกไม่รู้มากเลยสัตว์ งั้นกลับไปเตะปากแม่งอีก
<laughs>
เอาว่าอย่างกู
ดึงเวลาดึงเวลาดึงเวลา
Mucho tiempo, así
ดึงเลยดึงเลยจ่ายเขาโก จ่ายเขาโกดิ ไอ้สัสจ่ายเขาโกดิ เออไอ้สัส นี่ โอ้โห
ขอเวลา5 นาที
บึ้ม บึ้มอย่างเดียวบึ้มเออ
ฟาวอีก
เอา อะไรวะ
อะไรวะ
คุยเฮียหลอนมึงอ่ะไอ้สัตว์เกรียน
กูที่ไหนอ่ะไม่ใช่
มึงเนี่ย TPS ไอ้สัตว์ เนี่ย
กูทำอะไรผิดอ่ะ
เนี่ย
กูได้อะไรกูทำอะไรผิด วิ่งมาสะดุดกูเองอ่ะ เหี้ย
เร็ว
กลางนี่แหละสัตว์แม่
บอกให้อยู่กลาง
กูวิ่งมาสะดุดกูเองไม่เห็นเหรอ
กดทีครับผมรีบ
ที่มันวิ่งมาสะดุดกูเองป่ะ
เออ
เดี๋ยวมันฟาวได้ไงอ่ะ
Debido a problemas técnicos, las puertas 13, 14 y 18 permanecerán cerradas.